นะครับ เชิญเทวดาด้วยชื่อท่านเป็นมงคลชื่ออาจารย์เนรมิตเนาะ
พุทธาปิตัสสะพระหะโวอินทมานา มหปรา อิทิมันโต สุทิมันโต
ต้นเหตุแห่งการทำพิธีครั้งนี้เกิดจากการหล่อนำเลิก องค์พญาสี่หูห้าตาขนาดบูชาเป็นพระนำเลิก จำนวน สามสิบแปด องค์ แล้วก็ขนาดรองลงมาจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ เป็นการทำพิธีชุบอินจำแรง ในวิชาของทางสายล้านนา
จริงๆพิธีสี่หูห้าตาที่มีบังเกิดในวันนี้นะคือนำโดย ซุ้มจอมขมังเวทของเราเลยครับ อาจารย์อ.อ๋อ บ่อทองอาจารย์แขก รือเสาะและก็หลายๆคณาจารย์นะครับที่อยู่ในซุ้มของเรานะครับ ได้พูดคุยและก็ปรึกษาหารือว่าจะทำอย่างไรดีจะช่วยประชาชนให้หายทุกข์หายโศกหมดโรคหมดภัยให้เหลือกินเหลือใช้ไม่มีวันอดก็เลยบังเกิดนะครับ พิธีนี้ขึ้นมานะครับ
กัสสาติ
ขั้นตอนในวันนี้นะครับเริ่มทีเดียวเลยเนี่ย คือซุ้มจอมขมังเวทของพวกเรานะครับโดยอาจารย์อ๋อ บ่อทองอาจารย์แขก รือเสาะนะครับแล้วก็วันนี้พ่อเพชรรู้สึกจะเข้ามาเป็นประธานด้วยนะครับแล้วก็มีรู้สึกจะมี ครูบาบุญยังนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนี่ยได้มาเป็นประธานสงฆ์นะครับเมตตามานะครับ
ขั้นตอนในพิธีในวันนี้ก็มีการ บวงสรวงตั้งแต่ห้าโมงเย็น พอบวงสรวงเพื่อการบอกเก้าเล่าสิบ ต่อทวยเทพเทวา แล้วมีการบอกเทพพยดานพเคราะห์ ทั้งเก้าพระองค์อัญเชิญเทวดา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็คณาจารย์ของซุ้มจอมขมังเวท
พอบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็มีการพิธี ได้เลิกผานาทีแล้วเนี่ยก็จะเททองหล่อสี่หูห้าตาเป็นลำดับไปครับ
อุตริโมคลานโกลาหุโลเจวะอิสาเนสันเตเตพุทธมังคลายโยหิตวาภูชิโตโลเกนิทุโคนิรุปัตโทมหาเทโวมหาเตโสชัยยาโสทีภวันตุโนภวะ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ มีเท่าทัตตรถาทาวิรูปคาทาวิรุฬหาและท้าวเวโรลัจเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ พิทักษ์รักษาสันตาบวรภูมิกลางพันนาน
แล้วก็ความเชื่อของคนล้านนา หรือว่าศรัทธา ของชาวชาวพุทธตลอดถึงชาวพม่า ได้มีความเชื่อว่าพระอินทร์นั้นได้แปลงเป็นสี่หูห้าตามาเพื่อบันดาลโชคลาภ ให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ทางซุ้มจอมขมังเวทย์นะครับก็ได้ร่วมกับ ทางศิษยานุศิษย์ของท่านครูบาบุญยังนะครับก็ได้ทำพิธีจุดเทียนเสริมชะตาสี่หูห้าตาขึ้นมา ก็หวังอย่างยิ่งในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับในเรื่องของการที่จะทำให้ดวงชะตาของคนเราที่จุดนะครับคนที่จุดเทียนก็มีความโชติช่วงชัชวาลสว่างไสวเหมือนเปลวเทียน ขณะเดียวกันก็มีมนต์ของ พระอินทร์แปลงหรือว่าสี่หูห้าตาเข้าไปด้วยก็จะทำให้เกิดโชคลาภ อย่างก็เรียกว่ารวยไม่มีเหตุผล นะครับ
นี่คือความเป็นมาที่เราได้สร้างสี่หูห้าตาขึ้นมา
ยรนังกระเบียปัสสมนายารานาวิจารันโตยมดาโสยกรณมโตนะโมพุทเตทิตยรณ
มีส่วนผสมทองคำ มีส่วนผสมดีบุก ตะกั่ว และก็มวลสารต่างๆ
ผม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 จำไม่ไม่ได้แม่นแต่ว่า สิ่งเหล่านี้ที่คณาจารย์ได้ได้ได้รวบรวมมามีผงจักรพันธ์มี ผงต่างๆที่คณาจารย์ต่างๆที่ได้ตั้งใจได้ประสิทธิเมจากครูบาอาจารย์ต่างๆและครูบาอาจารย์ก็ได้ ได้นำสารที่ท่านเก็บไว้นานแสนนานเนี่ยได้มารวบรวมและมาหล่อหลอมในวันนี้ด้วยครับ
แล้วก็ได้เอามาเป็นชนวน ในการทำ สี่สี่หูห้าตาให้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพในด้านค้าขายในด้านโชคลาภในด้านเดินทางปลอดภัย
สี่หูห้าตาเนี่ยมันเป็นเรื่องโบราณเล่าต่อกันนานมานะครับเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆหลายชั่วอายุคนแต่ทีนี้เนี่ยมงคลวัตถุสี่หูห้าตาครั้งนี้ที่ชื่อว่ารุ่นโคตรเซียนเนี่ยนะครับผม ให้เราเนี่ยนำไปใช้และให้ระลึกว่าเราจะทำอะไรก็ช่างเราต้องเป็นโคตรเซียนในสิ่งนั้นเพราะถ้าเราไม่เป็นตัวจริงในสิ่งใดเนี่ยอย่างค้าขายถ้าเราไม่เก่งไม่เป็นโคตรเซียนก็ไม่เหนือใครนะครับผมในเรื่องการงานถ้าเราไม่เป็นตัวจริงในงานนั้นไม่เก่งเหนือเขาเราก็ไม่เหนือใครฉะนั้นจึงมีหูให้มากนะครับเพื่อจะได้ยินได้รับรู้มีตาให้มากสังเกตให้เยอะนี่เป็นข้อธรรมเนาะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นวัตถุที่มีมงคลก็คือมีฤทธิ์ในตัวนะครับเมื่อใครที่พกพาบูชาติดตัวก็จะเกิดพุทธคุณส่งเสริมนะครับในเรื่องของ หนุนดวงเรื่องของโชคลาภนะครับให้มันมีเอ่อก็เรียกว่ามีโชคมีวาสนามากขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะมีดวงค้าขายประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านพิธีอย่างถูกต้องแล้วก็จำเพาะเจาะจงขอพรจากท่านในเรื่องของโชคลาภค้าขายหรือการเสี่ยงโชคเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ซุ้มจอมขมังเวทเรามารวมกันด้วยใจ นะครับพิธีกรรมต่างๆเราทำให้ด้วยความรู้ความสามารถก็อีกกันแหละก็ด้วยใจเช่นกัน
สำหรับผู้ที่ศรัทธาใน วัตถุมงคลหรือว่าในเครื่องรางของขลังที่ทางซุ้มจอมขมังเวท เราได้ทำเพื่อประโยชน์สุข ของประชาชน
เป็นแหล่งรวมของครูบาอาจารย์และสรรพวิชาไสยเวทไสยศาสตร์
และวันนี้นะครับกว่าร้อยคณาจารย์กว่าฆราวาสเนี่ย ได้หลั่งไหลกันมาทุกสารทิศเลยเพื่อจะมาทำพิธีนั่ง ปลุกเสกแล้วก็บริกรรมให้สี่หูห้าตาเนี่ยบังเกิดความขลังยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
หากท่านสนใจจะเข้าร่วมพิธีกรรมกับซุ้มจอมขมังเวท เราแนะนำว่าให้ท่านติดตามเพจซุ้มจอมขมังเวท พร้อมกับ YouTube ช่องซุ้มจอมขมังเวท เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดทุก พิธีกรรมดีๆและ ในทุกพิธีกรรมจะประกาศบอกข่าวทางเพจซุ้มจอมขมังเวทแล้วก็ YouTube ซุ้มจอมขมังเวทหากท่านสนใจจะมีวันเวลาดังกล่าวในแต่ละพิธีท่านสามารถเดินทางร่วมการทำพิธีกรรมกับซุ้มจอมขมังเวทได้ รายละเอียดแต่ละพิธีท่านต้องศึกษาให้เข้าใจท่านอาจจะมีการเตรียมการในบางเรื่อง ในสำหรับบางพิธีกรรมอย่างเช่น พิธีกรรมจุดเทียนชุบอินจำแรงครั้งนี้
ชื่นอกชื่นใจ นะรวมรวมแล้วห้าพันดวง ห้าห้าพันดวงตามสังเกตนะครับนะตามสังเกต